สวัสดีครับผมบ่าวภูไทไปเก็บเที่ยวครับ
สวัสดีจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดปวกนำกันเนาะ
มาครับผมมาหาเก็บปวกตีนแก่น้อยเห็ดปวกแก่น้อยบ่
อืม
ในการครับผมเนี่ยอันนี้เป็นอีกกล่องนึงพี่น้องเนาะ จากอีพีก้อนเราเก็บอยู่ฝั่งพูนพี่น้องนะ มันต่อๆกันมาครับผม นี่พี่น้องนี่อีอีกล่องนึงครับผมเนาะ เนี่ยสาวอุดรกำลังแกะพี่น้องเอยกำลังไอ
เอาไม่ออก
เอาใบไม้ออก อืม เมื่อพี่น้องนี่ โอ้ย สุดยอดแท้ครับผมป้าคุณนะ มีแต่เห็ดพี่น้อง อืม อืม เบิ่งครับผมเห็ดนะพี่น้องนี่ อืม นี่แหละพี่น้องนี่ ยำเห็ดออกก็ยำเห็ดออกเขาก็มาหาเห็ดพี่น้องยำปลาเขาก็มาหาปลาครับผม ป้าพี่น้องนี่ โอ้ย เป็นปลาเห็ดที่ สุดยอดมากครับผม เนาะ ออกหลายแห่งครับผมพี่น้อง
แต่ว่าเก็บ
พี่น้อง เออ
ได้ให้เบิดนะ
เก็บอย่างไรให้เบิดพี่น้อง นอนเก็บแล้วครับผมตอนนี้เมื่อยครับผมเก็บแต่เช้าเลยพี่น้องหันเบิดอยู่ พี่น้อง เอาไปนะ มีแต่ปลาเห็ดครับผมนะสาวอุดรกำลังเก็บ เมื่อกี้ก็เมื่อเอากรรไกรมาพี่น้อง เอากรรไกรมันจะเก็บง่ายครับผม ไปโอเคผมเดี๋ยวเข้าไปหาเก็บเห็ดน้ำกันครับผมไป มาครับผมมาหาเก็บเห็ดน้ำกันครับผม พี่น้อง นอนเก็บแล้วพี่น้องเอ้ยมันหลายแห่งครับผม เก็บมาแต่เช้าแล้วพี่น้องจนเที่ยงแล้วพี่น้องนี่ตัวนี้ อ๋อพี่น้องก็ได้ นะพี่น้อง มีแต่เห็ดแต่หมดพี่น้องขาวๆไปพี่น้องนะ ตรงพูนพี่น้องนะ ตอนนี้เบื้องสาวอุดรเก็บพี่น้องเมื่อยละห้อง เปลี่ยนกันเก็บครับผม
มาจ้า
อืม
มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ ใส่กรรไกรเก็บแล้วจ้ะ
เมื่อเอากรรไกรมาเก็บครับผมนี่เห็ดมันเล็กพี่น้องกรรไกรนิบ อะไรนะ
นี่อัน
นิบตีนป่ะ
ตีมันออก
ตีนเห็ดแล้วก็เก็บเลยพี่น้อง
อืม
นี่พี่น้องนี่ อีพีแรกที่เราไปเก็บมาพี่น้องนี่ นี่ครับผมนี่ เห็ดพี่น้อง โอ้เต็มตะกร้าเลยพี่น้องนี่ พุ่นนะหลายแห่ง นี่เก็บอีกชุดนึงครับผมนี่แล้วก็พอนะพี่น้องเนาะ เป็นเห็ดแบบนี้พี่น้องเลย นี่พี่น้อง
เห็ดปวก
เห็ดปวกเนาะ พุ่นนะ
อืมเห็ดปวกน้อย
อืม อืมพุ่นนะพี่น้องพู เอ๊ะมันเลยพี่น้องพุ่นนะเห็ดปวก
โอ้ย
กินอะไรกับบ่หมดแล้วเนาะ หลายแห้งครับผมเป็นดงเลยพี่น้อง โอ้กองนี้งามเถอะเนาะ
อืม
ชุดนี้งามแห้งครับผมนี่ พี่น้อง เห็นอยู่บ่
อืมเจอ
โอ้โหนะ
ไม่เจอยังไงเลย
อืมมาพี่น้อง นี่ไอ้สีเบิดให้พี่น้องเห็ด หลายแห้งครับผม เบิ่งนะสาวอุดรติดอเดียงอยู่พี่น้องคนนะ
จ้ะ
อืมน้องพี่น้องเห็ดนี่ นี่ตีดมันแล้วก็วางเลยพี่น้อง หยุบเอาพี่น้องนี่ มันหลายแหง อืมไทยท่านผู้ชมเบิ่งพุ่นนะ เห็ดนะพี่น้อง
อืม
พี่ลูก อืมจะอ่อนนี่เห็ดนะ เสียดายไปเห็ดใหญ่ถ้าไปเห็ดใหญ่เนาะ
อืม
เขาไปเห็ดใหญ่เดี๋ยวโอ้ ขายได้หลายบาทได้พี่น้อง โอ้ เห็ดหลายเนี่ยบ่เสียดายเลยพี่น้อง อืม มันหลายแหง พอละมัน
อืม
บางพี่น้องนี่เห็ดกำลังจุ่มๆเลยพี่น้องนี่ พนะ ดึงขึ้นมาเลย อืม งามเนาะเห็ดเนาะ
อืม
ยุงก็หลายได้พี่น้อง
อืมยังไง
มันกัดมีแต่ยุงลายทั้งหมด พี่น้องนี่ดึงขึ้นมาเลยครับผมนี่ ไปตัดที่เดียวครับผมปั๊บนี่สวยงาม นี่เลย เยอะจัด
ได้
เอาอะไรกับบ่หมด เนาะ
อืม
หลายแห่ง
โยนออกไปก็คือ
อืม
อืม
อืม อืมกำลังตูมเลยกัน
อืม
พี่น้องพี่น้อง กำลังกำลังบานพี่น้อง
เปิด ใบไม้ออกให้เจอเนาะ
หืม
เปิดใบไม้ออกให้เจอ
แมน ไม่เชื่อที่คอพี่น้อง มาครับผมมาเก็บเห็ดต่อครับผม
จ้ามาเก็บกันต่อ
หลายแห้งพี่น้องบางคนนะ เหลือแต่ซากครับผมเห็ด ตอนนี้ เหลือแต่เห็ดแน่นอนนะพี่น้อง
มือ
เก็บเบิดมือพี่น้องเนี่ยเก็บเครื่องมือเลยพี่น้องเห็ด
เก็บแต่เช้าเลยจ้ะ
ครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม
บายล่ะ
เที่ยงบ่ายแล้วป่ะ
อืม
ว่าบ่ายโมงแล้วพี่น้อง อืมเป็นนะ อืม มาแล้ววะนะ
อืม
เหลือแต่เห็ดน้อยเนาะ
อืม
อืมเบิ่งพี่น้องคนนะเต็มตะกร้าแล้วพี่น้องเห็ด โอ้คนนะสุดๆเลยพี่น้องเห็ด
ไปมาแล้ว
ไปเดี๋ยววันนี้พี่น้องนี่สุดท้ายพี่น้องนี่ นี่ผมเหลือปลาสุดท้ายครับผมเนาะ
พูดข้างบนอีก
อ๋อแล้วก็ข้างในอีกบ่
นี่ข้างในอีกเลย
โอ้พี่น้องคนนะ นี่เลยนิดๆน้อยๆครับผมเนาะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเก็บตัวนี้แล้วเราก็ปิดคลิปนะครับผม เพราะว่ามัน มันหลายคนนะพี่น้องเนาะ มาเถอะเนาะ
อืม
นี่เนาะเดี๋ยวเราขอเก็บแค่ตรงนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราขอทำการปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เห็ดหลายแห้งพี่น้องมันเป็นเห็ดปวกตีนไก่พี่น้องเห็ดตาบหรือเห็ดปวก
อืม
นี่พี่น้อง อ๋อ
มันออกมันก็สิออกเป็นหมู่
แม่น มันจะออกเป็นหมู่เป็นคณะพี่น้อง
อืม
อืมนี่ ตัดตีนเห็ดครับผม เด็ดไปนำตัดตีนไปนำครับผม มันก็เลยใช้เวลานานจังหน่อยพี่น้องเนาะ
อืม
ก็บ่เป็นอย่างนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสิถ้าไปเก็บแล้วไปเก็บตัดตีนที่หลังปุ๊บมันสิเนี้ยพี่น้อง
อืม
มันสิเตะเนาะเพราะเห็ดมันสิพังเร็วเห็ดมันน้อย
มันสิเละเนาะ
แมน
ตัด เดี๋ยวเขามาตัดเอาเสื้อมันไว้ที่เก่านี่แหละเนาะ
อืม นี่เขาตัดตีนออกปุ๊บ ตีนมันก็ลงไปปุ๊บมันก็เป็นเชื้อพี่น้องแล้วก็ขึ้นมาคือเก่าพี่น้อง ปีที่แล้วเขามาบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้ว
อืม
ที่ว่าคลิปหาเห็ดละโงกพี่น้อง ได้เห็ดอยู่ประมาณสองสามอันสามสี่สามสี่ดอกครับผม เห็ดละโงกพี่น้อง แต่อันนี้เห็ดตาบไก่พี่น้อง ปีที่แล้วนี่อยู่หลังบานเนาะ หลายเนาะเห็ดตับไก่ที่ไปเอากับแม่พี่น้อง
อืม
แต่แม่ก็เสียละ <laughs> ก็เลยแค่เฮาสองคนนะครับผมเนาะ นี่แค่นี้นี่ อืมคุณนะ โอ้หลายแห่ง
แต่ว่ามันงามเลยเนาะ
อืมเห็ดงาม
งามค่ะ
เนาะเห็ดนะพี่น้อง จุดจัดฟัดเบิ่มเลยพี่น้องเห็ด
อืมตรงนี้
อืมจุ่มนี่งามพี่น้องนี่
อืม
อืมคุณนะ อืม สวยๆเลยพี่น้องโอ้โหไป โอเคพี่น้องเก็บมาแล้วล่ะ โอ้เก็บมัดมือพี่น้องบ่เมื่อยเก็บเลยพี่น้องเพราะว่าเห็ด มันหลายห้าวกัดแห้งแห้งเห็ดเลยพี่น้องเนาะ อ่าโอเคครับผมเก็บเห็ดเฮามื้อนี้พี่น้องเห็ดเห็ดปวกตีนไก่บ่
อืม
ก็ไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาสรุปเบิ่งเห็ดกันครับผมเนาะนี่ พี่น้อง พี่น้องโอ้นะ เห็ดเฮาครึ่งกระหยังพี่น้อง เตรียมตะกร้าพี่น้อง
อืม
เห็ดเฮา โอ้คุณนะ ขยันเก็บได้เฮานี่
อืม
โอเคครับผมถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวภูไทไปเก็บไปเที่ยวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะโอเคครับ
สวัสดีจ้า